ปัจจุบันเนี่ยคนตายไม่ดีมากขึ้นครับตายไม่ดีเพราะว่าคนรอบข้างหวังดีว่าอยากจะให้เขาไปอยู่ในสถานที่นี้น่าจะทำให้เขาตายดีได้แต่ที่จริงมันตายไม่ดีครับเพราะว่าผู้ป่วยหลายๆรายเนี่ยเขาไม่สามารถกำหนดความต้องการในการตายของเขาได้
จริงๆก่อนเชิญมาเนี่ยนะครับก็มีคนไข้2รายบอกว่าฉีดยาให้ผม หลับไปเถอะหรือว่าให้ยุติความทรมานตรงนั้นผมคิดว่าจริงๆแล้วเป็นสิทธิของเขาในการที่จะเลือกปฏิเสธการรักษาบางอย่างที่มองว่าเป็นการแค่ยื้อความตายออกไปหรือว่ามันทำให้เกิดภาระกับครอบครัวหรืออะไรมากขึ้น
คือประเด็นเรื่องความตายเนี่ยมันเป็นสิทธิในชีวิตร่างกายของแต่ละคนเนี่ยดังนั้นเนี่ยเขาจะต้องตัดสินใจให้ได้ว่าตัวเขาต้องการอะไรในวาระนั้นเราเนี่ยเป็นฐานะที่เราเป็นเจ้าของชีวิตเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ใครเนี่ยมาทำอะไรกับร่างกายเราได้อยู่แล้วไม่ต้องมีกฎหมายมารองรับพวกเราทุกคนก็เคยทำหมดแล้วครับคุณหมอสั่งว่าอย่าบีบสิวนะกินยาให้ตรงตามมื้ออาหารต้องกินหลังอาหารนะเราก็ไม่ทำตามอันนี้คือการปฏิเสธการรักษานะโดยนัยยะทางกฎหมายเนี่ย
จริงๆถ้าพูดถึงการุณยฆาตเนี่ยปัจจุบันก็แบ่งเป็น2ชนิดใหญ่ๆชนิดแรกวิธีการก็คือคุณหมอเนี่ยเป็นคนฉีดยาหรือให้ยาเพื่อทำให้คนไข้เสียชีวิตกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคุณหมออาจจะไม่ได้เป็นคนฉีดยาแต่ว่าคนไข้เป็นคนเลือกที่จะกินยาหรือไม่กินยานั่นเองส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอในคนที่มองว่าชีวิตเนี่ยเขาเป็นคนลิขิตของเขาเอง
วินาทีที่มัน น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่วินาทีที่เรากำลังจะตายนะ เรารู้สึกว่าคือตอนที่รถพยาบาลมา แล้วเรารู้สึกว่าเรากำลังจะถูกกระชากกลับมาในโลกที่เรารู้สึกว่าเราจะไปแล้วอะแล้วถูกกระชากกลับมาให้อยู่ต่อ ก็ หลังจากที่กลับมารู้สึกว่า กูน่าจะตายไปเลย จะได้ไม่ต้องมารู้ค่าใช้จ่ายที่แม่กูต้องจ่าย แล้วแม่ก็ร้องไห้ทุกคนร้องไห้แล้วไม่ชอบให้เห็นคนอื่นร้องไห้เพราะเรา
การุณยฆาตตามกฎหมายไทยทำไม่ได้แต่กฎหมายไทยเราไม่ได้ห้ามการฆ่าตัวตายกฎหมายไทยห้ามแค่เรื่องการสนับสนุนอย่างเดียวนะครับต้องบอกว่าการฆ่าตัวตายตามกฎหมายไทยเนี่ยมันเป็นเสรีภาพซะด้วยซ้ำไม่ใช่เป็นสิทธิ์ซึ่งมันต่างจากสังคมฝรั่งบางประเทศเนี่ยการฆ่าตัวตายเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มันขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมขึ้นอยู่กับลักษณะสังคมนะครับอย่างแคนาดาเนี่ยเป็นสังคมที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นเขามองไปถึงปัจเจกมากกว่าลักษณะทางวัฒนธรรมหรือความเชื่อศาสนาใดศาสนาหนึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่สังคมมองไปถึงปัจเจกมากกว่าสิทธิในเรื่องนี้เนี่ยก็มักจะได้รับการยอมรับมากขึ้น
ปัจจัยที่ทำให้คนคิดถึงเรื่องความตายเนี่ยและก็ทำอย่างนั้นจริงๆเนี่ยเราต้องไปศึกษาจากประสบการณ์ประเทศอื่นเราจะพบว่าถ้าเราตัดสินใจว่าเราจะเลือกการุณยฆาตชีวิตเราเองเนี่ยเราต้องไปทำตามกระบวนการทางกฎหมายยกตัวอย่างเช่นเนเธอร์แลนด์อย่างเงี้ยท่านต้องเป็นผู้ป่วย และผู้ป่วยรายนี้ต้องได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ต้องทอดเวลายาวนาน6เดือน เป็นกระบวนการให้เขาเปลี่ยนใจพูดง่ายๆถ้าเรามองในมุมกลับกันมันคือการที่กฎหมายหาทางออก และป้องกันไม่ให้เกิดการตายอย่างพร่ำเพรื่อ
หลายๆครั้งเราพบว่ากลุ่มนี้เขาไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าเพียงแต่ว่าเป็นจุดยืนการให้คุณค่าความหมายของชีวิตเมื่อไหร่ที่เขาไม่สามารถบอกได้ว่าเขาอยากทำอะไรเลือกในสิ่งที่เขาอยากทำอันนั้นเขาก็รู้สึกว่าอยู่ไปก็ไม่มีความหมายคนที่เขาคิดเขาบอกไม่ได้เขาก็ต้องหาวิธีอื่นในการที่จะตอบโจทย์ของเขาแต่การที่เอาขึ้นมาทำให้เขาสามารถจะเปิดเผยตัวเองเขาบอกความคิดอันนี้ได้มันก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ทำให้สังคมสามารถที่จะให้ความช่วยเหลือหรือว่ามีระบบอะไรไป support เขาได้มากขึ้น
หลังจากที่เราผ่านการฆ่าตัวตายมาทำให้เรารู้สึกว่ามันท้อได้แล้วทุกคนก็อยากตายได้หมดอยากหายไปจากโลกนี้ได้หมดแต่ว่า เราก็ยังรู้สึกว่า เราไม่อยากกลับไปตายแล้วอะเราไม่อยากแบบว่าตายจริงๆแล้วเราแค่รู้สึกว่าอาจจะมีบางช่วงที่อยากหลบหลีกอยากหายไปกับปัญหาตรงหน้า
การที่เขาจะไปคิดเรื่องการุณยฆาตก็ดีเนี่ยเขาต้องผ่านกระบวนการรักษาตามรูปแบบปกติแล้วเขารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่สามารถตอบสนองและเยียวยาเขาได้ เขาเลยเลือกขอที่จะจบชีวิตลงดีกว่า ซึ่งตรงเนี้ยค่อยไปว่ากันตอนปลายนะแต่ถ้าในส่วนตอนต้นเนี่ยกระบวนการตรงกลางเนี่ยที่ไปรักษาเยียวยาแผลทางใจแผลทางกายของเขาถ้ามันยังไม่ดีเลยเนี่ยแล้วเราพาดไปถึงเรื่องความตายเนี่ยมันจะทำให้เขาเสียสิทธิ์ที่เขาจะได้อะผมเลยมองว่ากระบวนการรักษาปกติเนี่ยมันพร้อมมันมีมาตรฐานมีคุณภาพเพียงพอที่จะเยียวยาประชากร ของเราหรือยัง
ชีวิตเนี่ยมันเปราะบางของมันอยู่แล้วความตายจริงๆไม่ได้เกิดยากอะไร แต่การมีชีวิตอยู่แบบที่ทำไงให้เขารู้สึกมันมีคุณค่ามีความสุขตัวนี้จริงๆมันเป็นเรื่องที่บางครั้งเนี่ยยากกว่าการที่ให้ชีวิตมันจบไปมากกว่า